สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูสุนิสาสอนศรีดาหรือครูสาในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องสระ สระของเราก็จะประกอบไปด้วยสระเดี่ยวสระประสมและสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย สระเดี่ยว ก็จะประกอบไปด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะคะสระเสียงสั้นปากของเราเนี่ยมันจะหุบ นะคะส่วนสระเสียงยาวปากของเรามันจะทำไมอ้าออกนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสระอะจะอยู่ตรงข้ามกับสระอาสระอีอยู่ตรงข้ามกับสระอีสระอึอยู่ตรงข้ามกับสระ อือสระอุอยู่ตรงข้ามกับสระ อูสระเอตรงข้ามกับสระเอสระแอตรงข้ามกับสระแอสระโอ ตรงข้ามกับสระโอ สระอตรงข้ามกับสระอ สระเอตรงข้ามกับสระเอ สระประสมก็จะประกอบไปด้วยสระเอีย สระเอียสระเอือสระเอือสระอัวและสระอัว สระ เอียสระเอือและสระอัวนะคะจะพบในภาษาไทยอยู่น้อยมากนะคะ ก็จะประกอบสระเอียสระเอือสระอัวจะมีใช้อยู่เยอะนะคะส่วนสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายจะประกอบไปด้วยสระอำสระไอไม้มลายสระไอไม้ม้วนและสระเอา สระอำ จะมีเสียงมอม้าอยู่ท้ายนะคะ ส่วนสระไอไม้มลายจะมีเสียงยอยักษ์อยู่ท้าย สระไอไม้ม้วนจะมีเสียงยอยักษ์อยู่ท้าย สระเอาจะมีเสียงวอแหวนอยู่ท้ายนะคะฝากเด็กๆไปทบทวนสระ สระเมื่อนำไปผสมกับพยัญชนะจะทำให้เกิดเป็นคำ คำนะคะก็จะมีความหมายเช่น ตอ นะคะเช่นคำว่า ตออาตา ตอคือพยัญชนะ อาก็คือรูปสระอาเมื่อนำมารวมกันก็จะเกิดเป็นคำนะคะที่มีความหมายซึ่งคำก็จะมีตั้งแต่1พยางค์หรือ2พยางค์ขึ้นไปนะคะ สำหรับวันนี้ครูสาก็จะฝากเด็กๆทำแบบฝึกหัดในเล่มนี้นะคะ หน้าที่5นะคะ เกี่ยวกับสระในวันนี้คลิปนี้ครูสาก็ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ